สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณนะคะ วันนี้มีทริปพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมสวนผลไม้นะคะ เป็นสวนมะม่วงที่ใหญ่ที่สุดในตำบลทีเดียวเลยนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ไร่ตาหนูยายแก้วโสจันนะคะ ตอนนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปสอบถามเจ้าของไร่นะคะว่า เทคนิคการปลูกต้นมะม่วง หรือว่าปลูกผลไม้ที่มีในสวนมีเทคนิคยังไง แล้วก็ปลูกยังไงขายยังไงส่งตลาดที่ไหนรายได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ไหมเอ่ยไปค่ะ อยู่ไหมเนาะโอ้นี่ไงคะเจ้าของสวนเจอแล้ว สวัสดีค่ะ สอบถามเลยค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ
พินิจโสจันทร์
คุณพ่อพินิจโสจันนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นเจ้าของไร่ ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อ เดี๋ยววันนี้จะให้คุณพ่อพาไปชมสวนแล้วก็แนะนำนะคะ วันนี้ไปเลยค่ะ คุณพ่อคะ ปลูกมานานกี่ปีแล้วคะนี่
ประมาณสัก14-15 ปีแล้ว
โอ้สวนขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ เพราะว่า
ครับ
ต้นมันใหญ่แล้ว
ต้นมันใหญ่แล้วมันก็ทำมานานมันก็เจริญเติบโต
ค่ะ คุณพ่อคะตัวนี้ที่สวนมีปลูกอะไรบ้างคะ
น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้มันแล้วก็มะยมชิด
อ๋อ นี่ต้นมะยมชิดค่ะคุณผู้ชม มาค่ะมาค่ะ นี่เลยมะยมชิด อันนี้เขาเรียกว่าสุกหรือยังคะคุณพ่อ
ยัง
ยังเนาะมันเขียวๆอยู่เลยอุ้ยลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่เท่า3 นิ้ว <laughs> ลูกใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชมป๊าดนี่นะคะมะม่วงค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะมะม่วง อันนี้พันธุ์อะไรคะคุณพ่อ
น้ำดอกไม้มัน
โอ้น้ำดอกไม้ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ดูค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย ปกติเขาเก็บตอนไหนคะ ตอนที่สุกหรือว่า
ตอน80ประมาณ 80%
อ๋อ ความสุกประมาณ 80%
ประมาณความ
ก็คือ
แก่ของมัน
อ๋อ
ความแก่ของมัน นี่วิธีการห่อ
อ๋อ นี่วิธีการห่อนะคะ วิธีการห่อนะคะ ทำไมเราต้องห่อนะคะคุณพ่อ
กันแมลงวันทอง
อ๋อกันแมลงวันให้ลูกมันสวยเนาะ
ลูกมันสวยถ้าเราห่อต่อไป อีกประมาณ1 เดือน มันจะเป็นสีเหลืองทอง มันจะเป็นออกสีเหลืองถ้าถุงสีขาวมันก็จะออกสีขาว
อ๋อ
ถุงสีขาวมันก็จะเป็น เขียวสามรส
พ่อคะที่นี่ปลูกกี่ไร่คะเนี่ยเห็นเยอะๆอย่างนี้
ประมาณ 20 ไร่
20 ไร่เลยใช่ไหมคะ อ๋อ
ให้
อ๋อ มีต้น มะนาวเนาะ
มะนาว
นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ มะนาวลูกใหญ่เต็มต้นเลยค่ะนี่ใหญ่มาก แสดงว่าอันนี้เป็นสวนผสมผสานเนาะ ห่อที่เราห่อไปเมื่อกี้ตอนนี้ก็คือลูกใหญ่แล้วถึงห่อใช่ไหมคะ
ลูกใหญ่ถึงห่อลูกเล็กเราไม่ได้ห่อ
อ๋อ ลูกเล็กเราไม่ได้ห่อเนาะ ห่อไปแล้วกี่ต้นคะ
ห่อไปแล้วประมาณ มันก็ออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามัน เป็นนอกฤดูของมันมันไม่ถ้าในฤดูก็ ห่อไปประมาณสัก 1,700 ต้น
อ๋อ
ประมาณ 1,700 ต้น
1,700 ต้นทั้งหมดนี้ปลูกประมาณกี่ต้นคะพ่อ
1,700 ต้น
อ๋อถ้านับลูกนี้เรานับได้ไหมคะประมาณกี่ลูก
ห่อไปแล้วประมาณเกือบจะ 20,000
อ๋อ 20,000
ถ้า
20,000
ปีนี้กะว่าจะได้ 200,000 ลูก
โอ้โห200,000 ลูกเลยค่ะคุณผู้ชมพาดเยอะจริงๆค่ะ
ถ้าเป็นมีออกมาเป็นเมล็ดอย่างนี้มันถึงจะ เป็นลูกให้
มีพวกติดลูกกับไม่ติดลูกนะคะคุณผู้ชม ก็คือออกมาแล้วไม่ใช่ว่าจะได้ทั้งหมดเนาะคุณพ่อ
ไม่ได้
อ๋อบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เนาะ
รุ่นนี้มันสิห้อย คนก็ห่อบ่ดีให้เฮา นี่รุ่นน้อยดิเนี่ย นี่เขาห่อเขาหอมเขาห่อบ่อยเฮาดี เห็นไหม ธรรมดาเขาสิห่อเขาสิเอามันมีไอ้จังหวะเนี่ย มันสิ เป็น เขาพอไอ้บ่ดี เดี๋ยวเขาต้องเห็นว่าน่ะ
ว้าว
มันห่อบ่ดี
อ๋อนี่ก็ลูกใหญ่ มันร่วงค่ะคุณผู้ชม ได้กินแล้วเรา อันนี้เราห่อลูกใหม่ไว้นะคะ ลูกที่ร่วงเราก็เอาไปเก็บ นี่นะคะวิธีการห่อเนาะ อ๋อถุงมันไม่ได้ใส่ยางมัดอะไรเนาะพ่อคุณพ่อ
บ่มันมีลวด
อ๋อมันมีลวดค่ะพ่อมันมีลวดเนาะ อันนี้นะคะเป็นถุงห่อ ผ่ การฆ่าเชื้อเนาะได้รับมาตรฐานด้วย
กระท้อนนี่ได้ด้วย
อ๋อ ต้นมะกระท้อนปลูกจักปีแล้วค่ะคุณพ่อ
ประมาณสักวันก็มะม่วงนี่แหละประมาณ14-15 ปีแล้ว
อ๋อ14-15 ปีพวกมันจะได้กินด้วยเราบ่จ้ะ
ได้กินแล้ว
อ๋อ ได้กินจักหน่อยก็ได้ขายเนาะจ้ะ ใกล้ได้ขายแล้ว
กระท้อน
ทอน โอ้ตอนนี้ดกแห้ง
ตัวน้อยมันเนี่ยเขาได้คำจริงอ่ะ
อันนี้พันธุ์อย่างนะคะพ่อ
เขียวสามรสเขียวสามรส
เขียวสามรสเขียวสามรสลูกดก
เขียวสามรส
อืม อ๋อแสดงว่าต้นหนึ่งนี้ได้
ได้ประมาณ
เยอะ
40-50 โล
โอ้40-50 โลโลละประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ50 บาท
50 บาท 5 5 25โอ้ต้นหนึ่ง2,000ผมจะจ้าพ่อ
พูดแล้วประมาณนั้นละ
ป้าดคุณผู้ชมต้นหนึ่ง2,000ที่ไร่นี้มี 1,700 ต้นค่ะคุณผู้ชมรวยแท้ๆรวยแท้ๆหมักหน้าวก็มีเด้อพี่ชมเอาไปสิตามหมักหุ่งเนาะ โอ้ยพี่แสบคุณผู้ชม ดูนี่ค่ะนี่
ไปทั้งสุดไม่
อันนี้มันคืออะไรคะพ่อ
อ่างน้ำอ่างบรรจุน้ำขึ้นไปน้ำขึ้นไปน้ำขึ้นไปเลย
ระบบใช่ไหมคะ
ระบบน้ำ
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะขึ้นไปดูระบบน้ำนะคะ
เดี๋ยวขึ้นไปน้ำกันนั่นละตามมุมสูงอ่ะ
ก็ ความสูงนิดนึง โอ้โห นี่นะคะก็คือจะเป็นระบบน้ำ ของที่นี่ท่อน้ำมาจากไหนคะนี่ อ๋อที่นี่มีบาดาลค่ะคุณผู้ชม บาดาลใต้ดินนี่ก็เป็นท่อนะคะ ท่อหนึ่งท่อมีกี่ท่อคะ กี่ท่อนะคะพ่อ อ๋อ20 ท่อนะคะอันนี้เป็นบ่อนะคะโอ้กลัวความสูงหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูมุมสูงนะคะมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึงนะคะมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็สักประมาณสักเกือบ3 เมตรนะคะคุณผู้ชมอาจจะสั่นนิดนึงนะคะอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะคะตัวนี้ก็คือเราอยู่ที่สวนสวนนี้ก็คือเป็นสวนแรกนะคะแล้วก็นู่นค่ะคุณผู้ชมอยู่ตรงนู้นนะคะจะเป็นอีกสวนนี้นะคะก็คือเป็นสวนที่คุณพ่อเพิ่งปลูกใหม่นะคะเป็นมะม่วงเหมือนกันนะคะตัวนี้ถ้าสวนนั้นใหญ่แล้วโตแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเนาะว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้างเหมือนดีเหมือนสวนแรกไหมนะคะอันนี้นะคะเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ เยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชม ที่นี่มีระบบจัดการต้นไม้ยังไงบ้างคะ ปลูกรดน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
ปลูกแล้ว รดน้ำ ทาง มันมีแรงดันน้ำออกจาก ตรงที่เราเก็บน้ำไว้ นั่นแหละเราก็ใช้เครื่องปั๊มทำงานดึงเอาน้ำออก แล้วมันก็จะไปตาม หัวผีเสื้อของ
ที่เราวางไว้
ที่เราวางไว้
คุณพ่อจะไปเปิดน้ำ นี่ก็คือเป็นระบบจัดการน้ำเห็นไหมคะ ด้านล่างจะเป็นท่อ นั่นๆมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะท่อ นี่ท่อเนี่ย นี่ค่ะ นี่ไงอ๋อ อยู่โคนต้นเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะคุณผู้ชม
แรงดันพุ่นยิ่งออกจากหมอกระท่อมห้องดินพุ่น
อ๋อ ตรงนี้นะคะ นี่น้ำแล้วก็นี่ต้นนะคะ อยู่ที่โคนต้นเลย
อันนี้มันค่อยๆ
อันนี้เขาเอิ้นว่าระบบยังก็พอ
ระบบน้ำไอ้ใช้ระบบทางไอ้น้ำไอ้แรงดัน
ระบบน้ำแรงดัน
ตัวนี้มันแค่บ่ได้ใส่ปั๊มแค่เอาไอ้ submerse ใส่ซื่อๆมือเอาทั้งหมดเอาใส่แค่ submerse ดันซื่อๆ ธรรมดามันจะออกแห้งกว่านี้ มันจะพุ่งสามารถพุ่งเต็มเงาเลย
กระจายเนาะจ้ะ
กระจาย
แต่ก่อนนี้คุณพ่อบอกว่าเคยปลูกต้นอะไรนะคะคุณพ่อ
ต้นมะยงชิดก่อนแต่มันอากาศบ้านเรามันสู้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อ นี่ใช่ไหมคะต้นมะยงชิด
ต้นมะยงชิด
นี่
แต่ เลยมาปลูกไอ้ชมพู่แต่มันก็สู้แดดไม่ได้แถวบ้านเรา
อ๋อ สู้แดดไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยน
สู้แดดไม่ได้ ก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นมะม่วง
อ๋อ ก็คือปลูกหลายอย่าง
ปลูกหลายอย่างผสมผสาน
คุณพ่อสอบถามนิดนึง รายได้ต่อปีนี้พอจะบอกได้ไหมคะ
ได้
อยากรู้ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ได้ปีหนึ่งก็ ถ้าปีกายมันเป็นโควิดก็ได้60 ตันถ้าเอา อย่าง เล็กๆน้อยๆก็30 บาท ธรรมดา30 บาทรวด ไม่ต้องเอา เราไปส่งห้างเราก็ได้100ถ้าบางครั้งก็ได้50หรือว่า70 60 50 40 30มี20มี10มี
ต่อกิโลใช่ไหมคะ
ต่อกิโลเพราะว่ามันก็เอา30 บาท หารกันหมดทุกรุ่นทุกเบอร์ทุกไซส์ก็
อืม
เอา60 ตัน
ค่ะ
ถ้าในฤดูได้60ปีกายนี้นะถ้าปีนี้ไม่ได้ได้แค่ตันเดียว แต่ปีกายได้นอกฤดูได้10
อืม
ตัน
อืม
10 ตัน
รายได้ปีที่เยอะสุดเหรอคะคุณพ่อ
ก็ได้ ล้านเศษๆนี่แหละ
ล้านเศษเศษจ้าคุณผู้ชม ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะจ้ะนี่แม่
ประสบผลสำเร็จ
เฮ็ดมาโดนกะโดนแล้วเนาะประสบการณ์นี่โอ้หลายแฮง
โดน
อยู่นี่มีไฟฟ้าใช้บ่ก็พอ
มีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้า มาหลายปีแล้ว
อืม อืม
แต่โซลาร์เซลล์บ่เคยใส่เสีย
จ้าใช้แต่ไฟฟ้า
ใช้แต่ไฟฟ้า
ค่าไฟเป็นไงพ่อแพงบ่
ก็ มันก็ตอบคันลางเที่ยก็บางเดือนก็หน้าแล้งๆปล่อยก็คักๆก็ประมาณ 2,000 ขึ้น 3,000 ก็มีแต่ว่าค่ะถ้าเดี๋ยวนี้อยู่ช่วงนี้ก็ฝนตกแน่ก็ ประมาณวันไปเสียมาก่อนก็ 1,100ประมาณนี้แหละ
จ้ะก็คือต้นทุนเฮากะหลักพัน2,000ประมาณ 1,500
ประมาณ พันขึ้น
1,100ขึ้น ค่ะคุณพ่อถ้าสมมุติว่าอยู่ตรงนี้เนาะเฮาก็มีไฟฟ้าใช้อยู่แต่ว่าต้นทุนเฮาก็สูงคือกันเพราะเฮาต้องจ่ายทุกเดือนทุกเดือนเนาะจ้ะ
ทุกเดือนแม่น
หลักพันบ้าง2,000บ้างเนาะถ้าเกิดว่ามีพวกโซลาร์เซลล์เข้ามาอย่างแบบไฟถนนหรือว่าสปอตไลท์จั่งซี้สิดีบ่ฮึพ่อ
ก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันให้มันอยากให้เป็นแสงสว่างหน้าสวนกันครับไอ้เดินทางกลางคืนกลางคืนสิกะคนก็ไปดูมาดู ก็ต้องการแสงสว่างสินะ
อืม
เพราะว่ามันสิได้เห็น หุงเห็นหยังจ้ะ
จ้ะตัวนี้นี่พวกโซลาร์เซลล์มันก็สิช่วยประหยัดอยู่เนาะพ่อ ลดหยังแน่เนาะลด ต้นทุน
ลดต้นทุนลดทุกอย่างนั่นแหละที่ว่าเขาติดแล้วเขาบ่ได้เสียเพิ่มอีกจังซี่นะ
จ้ะ อืม
แม่นบ่เขาก็บ่ได้เสียตังค์เพิ่มอีก
ดีบ่จ้ะหันแบบนี้
ก็ดีอยู่แล้ว
ถูกใจบ่จ้ะ <laughs> ชาวสวนยิ้มนะคะ
ถูกใจ
ถูกใจบ่จ้ะถูกใจเนาะอ๋อชาวสวนยิ้มนะจ้ะ
ถูกใจ
จ้ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราทีมงาน Saneluz นะคะก็คือจะมอบพวกสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ให้คุณพ่อนะคะในแบรนด์ Saneluz นะคะ20เท่าไหร่นะคะพ่อกี่บาท
20 เศษๆนี่แหละ
20เศษๆพี่น้อง1 ล้านเศษๆเนาะพ่อรายได้ต่อปีนะโอ้ยเป็นแต่มาเป็นลูกไผ่เด้เนาะ
ลูกชายบ่มีแต่หลานชาย
เอาล้านก็ได้ดอกเนาะพ่อเนาะ วันนี้นะคะเรานะคะทีมงาน LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณนะคะในนามแบรนด์ Saneluz นะคะส่งมอบความสว่างนะคะให้ชาวเกษตรกรนะคะตัวนี้จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงนะคะ เดี๋ยวยังไงก็คือถ้าเกิดว่าคุณพ่อใช้แล้วดีก็คือสามารถบอกต่อได้นะคะทั้งเกษตรกรเพื่อนบ้านหรือว่าอยู่ที่ไร่ที่สวนที่นานะคะอย่าลืมนะคะติดตามก็คือ บอกต่อเราได้แบรนด์ Saneluz ค่ะเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะคุณพ่อที่เรามอบโซล่าให้ก็คือกำลังติดโซล่านะคะ ติดไว้หน้าสวนเลยค่ะไล่ตาหนูยายแก้วโสจันนะคะ เราจะติดโซล่าไว้หน้า สวนเลยนะคะ เอาไว้ที่ต้นเสาตัวโคมไว้ที่ต้นเสาแล้วก็แผงไว้ที่ด้านบนหลังคานะคะ ติดตั้งแผงโซล่าแล้วนะคะ เราเอาลวด มัดใส่กับขาโคมขาแผงโซล่าเลยนะคะตัวนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสันไทยนะคะ
LED ปัดไปกลาง
ตัวนี้เป็นเสาไม้นะคะ เราก็จะตอกตะปูลงไปเลย ตอกให้แน่นเลยนะคะ เพื่อกันโคมตก แล้วก็เอาโคมไป ใส่ตะปูที่เราตอกไว้ค่ะ เรียบร้อย ได้ค่ะคุณพ่อ จ้ะเปิดโอ้แจ้งแล้ว
เปิดเรื่องแล้วนะ
โอเคจ้ะ จ้ะ แล้วก็ หมุนตัวล็อกเข้าเลยค่ะ
ให้สุก สุกกลับเขาเลย
โอเค ดับแล้ว อันนี้เป็นตั้งอัตโนมัติแล้วค่ะคุณพ่อ เรียบร้อย เหมือนแรงแจงจังปางเลยจ้ะ
อ้าว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดตั้งวันนี้ เสร็จแล้วค่ะ